ฝันเห็นกวางหมายความว่าอย่างไร ฝันเห็นกวางทั่วไป คำทำนาย คุณอาจได้รับโชคลาภหรือข่าวดีจากผู้ใหญ่ หรือมีคนเข้ามาช่วยเหลือโดยไม่คาดคิด อาจเกี่ยวกับเรื่องงานหรือการเงิน ช่วงนี้มีโอกาสได้รับโอกาสดี หรือคำแนะนำที่มีประโยชน์ ฝันเห็นกวางเดินเข้าหา คำทำนาย โชคลาภจะวิ่งเข้าหา อาจมีคนมาเสนองาน หรือสิ่งดีๆ ที่คุณไม่ต้องวิ่งตามหาเอง
ฝันเห็นกวางวิ่งหนี คำทำนาย อาจพลาดโอกาสบางอย่างที่คุณต้องไขว่คว้าไว้ให้ดี ระวังเสียของมีค่า หรือพลาดสิ่งที่ควรจะได้ ฝันว่าจับกวางได้ คำทำนาย จะได้ลาภจากการลงทุน หรืออาจมีโชคด้านความรัก ผู้ที่แอบชอบอาจมีใจตอบกลับ ฝันว่ากวางตาย คำทำนาย ระวังความผิดหวัง หรือสูญเสียบางอย่าง โดยเฉพาะจากการไว้วางใจคนใกล้ตัว ฝันเห็นกวางอยู่ในป่า คำทำนาย คุณมีเกณฑ์จะได้เดินทาง หรือเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในชีวิต เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี ฝันเห็นกวางมีเขาใหญ่ คำทำนาย แปลว่า คุณมีบารมี หรือจะได้อำนาจ หน้าที่ใหม่ ที่มีคนยอมรับนับถือมากขึ้น
เลขเด็ดจากความฝันเห็นกวาง เลขมงคล ศูนย์ เก้า สอง เก้า สาม เก้า สอง ศูนย์ เก้า สาม เก้า สอง เก้า เก้า สาม เลขที่เกี่ยวข้อง ศูนย์ สอง เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง เจ็ด